ก็อยากลองของเพื่อนครับพี่น้อง คุณแม่ครับ ครับผมพี่น้อง ทักทายกันนะครับ พี่น้องทุกผู้ท่านอยู่ดีมีแห้งครับเนาะ อุ้ยมั่วมั่วพี่น้อง ครับผมพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะปีใหม่แล้วนะครับเนาะ เออกะ ว่าสิ สูบน้ำใส่งานหน้าครับผม ว่าสิสูบน้ำใส่งานหน้าครับ เรายางออกมาซ้อมมันครับพี่น้องก็เลยทำท่าว่าสูบน้ำใส่งานหน้าครับสิเซอร์ไพรส์ ว่าสิสูบน้ำขึ้นตัวนี้นะพี่น้องเนาะ ครับนี่ว่าสิสูบน้ำขึ้นถัง ไปครับพี่น้องไป ดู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  ต่อสาย ว่าสิสูบน้ำใส่กันหน้าพอ ใส่ลองน้ำก่อน ต้องกรอกน้ำคู่หนึ่งครับพ่อครับผม อุ้ยครับพี่น้อง ว่าสิสูบน้ำใส่ บ่นักนะพ่อ บ่นักบ่
นักเหรอ
บ่นักบ่
โอ้ยนักอยู่เสร็จแล้ว
ว่าสิสูบน้ำใส่งานหน้าครับหน่อยใจครับผมไปยกบัวมา เดี๋ยวกรอกน้ำกันครับ โอ้ขึ้นมาอีกหาบแล้วพี่น้องเอ้ย หาว่าเจ็บขา ก็พอ
เจ็บอยู่
บ่
เศร้าแล้ว
จกน้ำไปจะครึ่งคู่เด้อ จากบัวหนึ่งแน่ ตก จกน้ำกันครับ เอาสายยางพี่น้องโอเค สายยางครับลืมสายยางพี่น้อง ไรล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ หน่อยใจครับพี่น้องเอาน้ำไหลเราคือบ่โหดนี่เอาเพราะอู้ หน่อยใจปะนั่น คนหนึ่งว่าบ่ได้ปล่อยไปงานหน้าดอกคนหนึ่งเสียนี่เอาบัวมา
เดี๋ยวดิแท้ที่แท้
ฮะ เห็นว่าปวดหลังปวดเอว บ่บ่ตัวนี้หดบ่สายย่างกระใส่กันได้ตัว นี่สายย่างนี่ทุบเลย นี่ ตัดมองนี่ออกนี่มันแตกไง สับเลยสับเลย สับมองแตกๆนี่เช็คแตกๆสับเลย ตีโตขึ้นท่อให้ โตขึ้นแทงน้ำไว้ ให้เราหดกันครับ
โอ้ยแห้งปานนั้นรถก็ได้หรอเนาะ
หดได้พ่อต้องเอาไว้ทั้งพุ่นสายตัวนี้ได้อยู่ ขันใส่ตรงมาได้ง่ายต้องใส่สายงอให้พอ เอาหดเบิ้งเอาไปหดเบิ้ง เอาไปว่างไว้ซื้อ เอาไปว่างไว้ซื้อ อย่ายกสูงอย่ายกสูง วางไว้อย่าไปหดไปสั้นวางไว้วางไว้นั่นแหละ เขาวางไงสั้นแหละ เขาไปได้หดดอก ไหลเขาเดียวตัวเต็มร่อง <laughs> เขาไม่ต้องบีบดอก ถ้าบีบมันแห้งเออบีบ
ผู้ว่าผู้ว่าทั้งเบิดอ่ะ
บีบมันแห้งเนาะ
กันว่าดีมันก็ผู้ข้างเบิด
เดี๋ยวสิใส่ท่อไว้ให้ต่อท่อหน่อย เอาขึ้นแทงเลยบ่
แห้งเลย
ครับ สบายเลยไป เอากอกเดี๋ยวกอกสองหุ่นมาต่อแยกออกทางพอดีเลย เดี๋ยววางท่อก่อน <laughs> หดทีเดียวเต็มเลยครับผม อย่าจื้อโอเคครับวางท่อก่อนไปน้องวางท่อขึ้นแทงน้ำ ใจ โอ้เออ ไปจะได้จะเตียวน้ำก็เต็มถังเทื่อๆแล้วเนาะ เต็มเลยครับผมพี่น้อง เมื่อนั้นเห็น ตกสะพานครับผมได้ไปหาหมอไปฉีดยา เจ็บแอวหายเจ็บหรือเปล่าแม่ ตกบังไหนตกบังไหน ตกบันได
พูดสะพาน
แล้วโอ้เราตกสะพานพุ่นครับผมบกสูงต้นเกษตรพุ่นตัว บ่ อืม อ่าโอ้บกสูง หงายหลังมาใส่ป้ายเกษตรตัวนี้ กันบ่สั่นกะ คนแห่งลอยน้ำบ่เป็นน้ำ ใส่โอ่งไว้เลย ใส่ไปหดเอา อืมครับผมผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็หาแนวสะดวกสบายให้ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผม จะได้ก็อยู่ดีมีแห้งนะครับพี่น้องป้องกันตัวเองช่วง อ่าไข้หวัดระบาดครับผม โควิด เหตุให้วุ่นวายไปทั่วโลกครับผม อืม ถึงเศรษฐกิจเศรษฐกิจสิดีก็ตามกับวุ่นวายคือเก่าครับผม เนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับ
เก็บเอวเงาพักเงาพักเกษตรคุ้มคำไว้
อืม
มันทำตกซะ
น้ำก็เต็มเวลาพี่น้อง เต็มนี่ครับผม สูบนี่ก็ซื้อมาไว้อ่าให้ใส่งานเล่าโดยเฉพาะล่ะครับผม แต่ในสวนนี่ก็เอาไว้สูบปูสูบปลา หดบกเผาหดยังไปนะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ท่านครับ อืมทำทาว่าซื้อมาไถนาคุณพ่อก็ยกถังเลย น้ำก็เต็มแล้วล่ะครับผม เตรียมถังเขียวโอ่งมังกรไว้นะครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อาจจะได้กับว่าละช่วงเทศกาลปีใหม่ก็อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านครับผมสุขภาพแข็งแรง อ่า หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาดังใจหมายยายมันล่มไหมเดี๋ยว ถือได้เลย เดี๋ยวพอมาได้อีก เอาใส่โอ่งไว้แล้วดีแล้ว อืม สม หวังดังปรารถนา ดังตั้งใจหมายทุกอย่างทุกประการเทิน สาธุ บ่น้องก็ หาใส่บวงหนูกันเด้อพี่น้องเลย เต็มเร็วเนาะไหมเนาะ
อืม
เต็มเร็วเนาะ
อืม
เออ
แต่ก็พอได้ตักไว้คือข้าวเหนียว
แมนแมน เก็บปล่อยให้สายงอเด้อ ถอยถอยเอาอืม บ่เมื่อย ไปอีกดนเติบอยู่ครับเฮากับบ่แน่ครับว่าดนปานใดเนาะเพราะว่าเครื่องจักที่ใส่ดนปานใดแต่ว่าเครื่องที่มันเขาซื้อมารุ่นเดียวกันนี่ก็ อยู่ได้ <coughs> อยู่ได้หกเดือนครับผม โอ้ยหกปีใส่มาหกปีแล้วครับผม เขาพากันใส่มาหกปีแล้ว พักทั้งปีก็พ่อทั้งปีคือกันครับผมงาม ขอน้องก็สิไปเฮ็ดธุรกิจ ไป เฮ็ดอยู่ภายในสวนกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม สูบยี่ห้อ มิตซูยาม่า สีแรงครับผม มิตซูยาม่า อ่าพ่อผมเอาเอา อ่าติดเครื่องสูบน้ำให้เนาะครับเนาะเพิ่นก็ทำท่าเฮ็ดแก้เขินไปครับผม กระเทือนได้เฮ็ดแล้วนะครับคุณพ่อ เพิ่นก็ทำท่าเฮ็ดสะพานครับผมแก้เขินเพิ่นไป ไปไปนั่งไป ให้แม่เราสูบน้ำไปแล้ว เต็มโมงแล้วบ่ เต็มแล้วก็ถอดสายมันนั่นเลยเด้อ ถอดแล้วก็ใส่บังโอ่งเลย บ่ต้องหันสายไปมันสายมันแห้ง สงสัยบ่รู้ครับผมบ่ได้ยินมั้ง ใส่บ่วงหนูก่อนครับพี่น้อง ตกบันไดพอก็ ไปหาหมอก็เป็นกระดูกทับเส้นรอบหนึ่งครับ จอดนี่แหละครับผม ไปหาบ่วงหนูมาใส่ดีกว่า หูจักมองสวิตช์ปิดบ่แม่
ฮะ
สวิตช์ปิด
บ่ บอกพ่อมึง
ไปยังดอกจะปิดยังดอก พักอยู่นี่ไปสิไปเอาบวงหนู
กลับไปตัวนั้นเด้
ไป
กลับไปตัวนั้น
ถอดสายมันนั่นเลย
กดว่าไหน
ยกไว้เลยก็ได้มั้ง มายกยก อย่าให้แต่มันงอนี่นี่
ฮะ
นี่ถอดนี้เลยก็ได้นี่ นี่
เออเออ
เต็มแล้วอ่ะ คันมาถอดตรงนี้เลย ครับผมพี่น้อง พอดีผมไปศึกษาตำรามาเนาะครับเนาะ หนูใหญ่มันสิแลนบ้านเป็นทางครับผมมันสิแลนบ่เป็นทางดอก สิแลนเป็นทางแต่หนูหน่อยครับ นี่ครับผมบอกเห็นบ่ห้อยห้อยนี่น้อย แต่ว่าสังเกตเบื้องหญ้ามันล่มครับ ก็เลยได้มาลองทดสอบถ่ายคลิปนี่มันนี้ห้อยคัดหญ้าครับเห็นบ่ เป็นทางแคบๆครับผม มัดหนึ่งครับพี่น้องนี่ มันก็สิคำแล้วนะครับเนาะ บวงเหลืออยู่สี่หลังครับ นี่ครับ อยู่ข้างสระครับ <coughs> อยู่สวนเกษตร บ่าวน้องครับผมพี่น้อง เห็นปะครับ ไปครับ พี่น้องทักทายกันย่ำแรงนะครับเนาะ ย่างหาพอครับผมบวงหายลังหนึ่ง ไอ้อาม่าหาลังจะตกใส่ <laughs> ใส่ลังที่สี่ครับ แล้วห้างกันย่างเบิ้งห้อยทางครับผมพี่น้องไปตามตำราครับผม โอเคเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขปูทุกท่านครับผมสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม อ่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นำด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสูบไฟยี่ห้อหยังครับผมเพื่อพี่น้องพี่น้องอยากไรกันเนาะ